สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกับช่องหมอนทองอีกแล้วนะคะ วันนี้หมอนทองมีข่าวสารมาแจ้งให้ทราบค่ะ เกี่ยวกับจังหวัดไหนที่จะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล เงินประกันข้าวค่ะ ที่ผ่านมาหมอนก็ลงให้ทุกวันเลยนะคะ ว่าวันนี้จังหวัดไหนที่จะได้ วันนี้จังหวัดไหนที่จะได้ เราก็จะได้ไปเอาเงินออกมาใช้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วันที่ 27 พฤศจิกายน 2565 นะคะ เงินที่รัฐบาลได้ช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ ซึ่งหมอนก็พูดแล้วนะคะว่าเกษตรกรที่ได้ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรที่มีสมุดเล่มเขียวนะคะ สามารถรับเงินเยียวยาจากรัฐบาลได้ คือได้ครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือนนะคะ ก็ในวันที่ 27 นี้นะคะ จำนวนทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 980,489 ครัวเรือนนะคะ ก็มีพื้นที่จังหวัดไหนบ้าง ก่อนไปดูรายละเอียดหมอนฝากกดไลค์กดหัวใจ กดแชร์ให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สำหรับจังหวัดไหนบ้างนะคะ ก็จะได้แก่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ หนองคายค่ะ มุกดาหาร บึงกาฬ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์นะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดชัยภูมิค่ะ ใครที่อยู่จังหวัดที่หมอนพูดถึงนี้ สามารถไปตรวจสอบได้เลยนะคะว่าคุณได้รับเงินประกันข้าวหรือยัง จะดูได้ในแอปพลิเคชันที่เราโหลดไว้กับมือถือก็ได้นะคะ แอป A-Mobile หรือแอปธ.ก.ส. นั่นแหละค่ะ หรือถ้าคุณมีบัตร ATM คุณไปเช็คที่ตู้ ATM ได้เลย หรือไม่มีก็เอาสมุดบัญชีธนาคารเข้าไปเช็คได้ที่ธนาคาร ธ.ก.ส. ทั่วประเทศได้เลยค่ะ ข้าวให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอยากใช้เงินถอนมาใช้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้หมอนฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมและสวัสดีค่ะ